ผัวเหยเมียเหยตายละลูกเต่า ก่อนที่จะตายตัวดำกำเศร้าป้องกันเกิดกั
นี่คือการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคเหนือหรือการจ้อยซอ
น
ที่ชาวบ้านตำบลตลาดใหญ่ภูมิใจนำเสนอ
จึงหูเต้าตันกันไว้
โดยมีเนื้อหาสอดแทรกความรู้เรื่องโรคเอดส์เพื่อร่วมรณรงค์ให้ชุมชนได้ตระหนักและตื่นตัวต่อการป้องกัน
อันข้อที่สองตึกตองแน่ใจคือพ้นจากความวิโยคต
อันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมตามโครงการ
กมา
รวมพลังต้านภัยเอดส์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ว่าตี เป็นปีมอง
ในโครงการนี้คือเรามุ่งหวังที่จะทำความเข้าใจเรื่องโรคเอดส์กับคนดอยสะเก็ดให้เข้าใจแล้วก็มีทัศนคติที่ถูกต้อง แล้วเราคาดหวังว่าเมื่อเข้าใจดีแล้วทัศนคติที่ถูกต้องแล้ว เขาน่าจะเป็นพื้นฐานเป็นภูมิคุ้มกันที่จะส่งผลให้เขามีพฤติกรรมดีในอนาคต เราก็เลยขอเขียนโครงการรวมพลังต้านภัยเอดส์เพื่อขอทุนสนับสนุนจากสสส ซึ่งสสสก็ได้อนุมัติโครงการให้สนับสนุนเรา
เมื่อเห็นว่าเป็นปัญหาที่กระทบต่อสุขภาวะของคนในอำเภอดอยสะเก็ด การรวมตัวกันทำงานของทีมภาคีแก้ปัญหาเอดส์ในระดับอำเภอก็เกิดขึ้น
ไปตัวบ่ฮู้ว่าตำบลอื่นตำบลไหนที่เพิ่นทำดีอยู่แล้วก็ดีนะเจ้า แต่เป็นห่วงในเรื่องของ
โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เข้าประชุมชุมชน ร่วมวางแผนทำงานอย่างเป็นระบบ และขับเคลื่อนแผนสู่การนำไปปฏิบัติ
เราใช้รูปแบบของ การให้ทั้งศีลธรรมทั้งคุณธรรมโดยมีพระสงฆ์เป็นคนนำในการให้เรื่องของศีลธรรมแต่ถ้าศีลธรรมยังเอาไม่อยู่ก็มันมีสเต็ปของการป้องกันตนเอง อย่างน้อยถ้าเขารู้วิธีการว่าเขาต้องการป้องกันตนเองอย่างไรเนี่ยโดยความรู้พื้นฐานของเรื่องเอดส์เนี่ยเราคาดหวังว่าเขาจะมีความตระหนักและก็มีวิธีการป้องกันตนเองที่ดีสสส มาเป็นตัวจุดประกายในการทำงานรณรงค์
เพื่อให้เกิดผลในระดับกว้าง ตำบลต่างๆของอำเภอดอยสะเก็ดจึงได้ร่วมเข้ามามีบทบาททำกิจกรรมรณรงค์กระจายความรู้ เช่น ที่ตำบลสง่าบ้านได้จัดให้มีหน่วยจู่โจม หรือการจัดเวรอาสาสมัครออกให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์รวมถึงการตรวจสุขภาพเบื้องต้นตามงานต่างๆของชุมชน โดยอาสาสมัครหรือผู้ที่จะออกให้ความรู้กับชาวบ้านนั้นล้วนผ่านการอบรมเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่คนในชุมชน
แล้วเราก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในการ ให้บริการด้านสุขภาพเพื่อให้ชุมชนของเรา มีสุขภาพที่ดี แล้วก็เน้นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆค่ะ
ทีมอาสาสมัครในตำบลเชิงดอย ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านในแต่ละบ้าน เพื่อร่วมพูดคุยและทำความเข้าใจปรับเปลี่ยนทัศนคติคนในชุมชนให้ถูกต้อง โดยอาสาสมัคร1คนจะต้องรับผิดชอบใน10หลังคาเรือน การได้ร่วมพูดคุยกับชาวบ้านอย่างใกล้ชิด จะช่วยเปลี่ยนทัศนคติและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้ติดเชื้อ
อันนี้ก็คือเข้ามาอู้ให้เปิ้นฟังให้ความรู้ว่าเนี่ยกินอาหารร่วมกัน มันบ่ทำให้ติดเชื้อเอดส์ได้เนาะสามารถกินอาหารร่วมกันได้กินน้ำได้กินข้าวได้กินในชามเดียวกันได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ยุงเนาะมันสามารถเป็นพาหะนำเชื้อมาสู่คนได้เนาะ
แบบสอบถามที่มีคำถามต่างๆเหล่านี้ คือการทำวิจัยในแบบชาวบ้าน ที่อาสาสมัครจะได้เก็บข้อมูลเชิงสำรวจเมื่อได้ลงพื้นที่ เช่น ข้อมูลการใช้ถุงยางอนามัย พฤติกรรมการกินเหล้าเป็นต้น โดยความร่วมมือจากภาควิชาการให้ความรู้ในการทำวิจัย
เราก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับ อาจารย์พิกุลนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิกุลนันทชัยพันธ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคเอดส์ ของคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าชาวบ้านอย่างเราเนี่ยก็สามารถทำการวิจัยได้ โดยเราวิจัยเพื่อค้นหาปัญหาค้นหาองค์ความรู้ที่จะมาพัฒนาการทำงานของเราเนี่ยเราก็สามารถทำการวิจัยแบบง่ายๆแบบชาวบ้านได้
การร่วมแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของชาวบ้านตำบลต่างๆในอำเภอดอยสะเก็ด ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องโรคเอดส์แล้ว ผลจากการทำงานของทีมภาคียังช่วยให้ผู้ติดเชื้อและชาวบ้านสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข อันเป็นบทสะท้อนให้เห็นพลังของการมีส่วนร่วมที่ไม่ว่าทุกฝ่ายก็สามารถสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ในพื้นที่ของตนเอง
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ